Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band.
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมมนบุญชูนะครับ วันนี้ผมก็มีทีเด็ดมาฝากเพื่อนๆหนึ่งคู่นะครับ เป็นคู่ระหว่างเซบีย่าอันดับที่สี่เปิดบ้านพบกับมายอร์กาอันดับที่สิบแปดนะครับ ราคาเปิดมาที่ เซบีย่าต่อหนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งนะครับ สกอร์สูงต่ำเปิดมาสองลูกครึ่งควบสามนะครับ มาดูฟอร์มของทั้งสองทีมเลยครับ ฟอร์มตอนนี้ทางเซบีย่าก่อนนะครับ ทางเซบีย่าห้าเกมหลังสุดนี่ ชนะสามเสมอสองใช้ได้นะครับ ฟอร์มแบบนี้ เขาไม่แพ้ใครเลยนะครับ นับลงมาได้เรื่อยๆเลยครับ จนจนก่อนโควิดเลยครับ นับ เอ่อสิบสี่เกมนะครับ นี่ครับสิบสี่เกม ไม่แพ้ใครเลยสิบสี่เกมติดนะครับ แต่ว่าหนักไปทางเสมอมากกว่า เสมอไปสักแปด แล้วก็ชนะไปหกนะครับ ก็ ก็ไม่แพ้ใครเลยครับ สิบสี่เกมติดก็ทำได้ดีนะครับ เซบีย่า ผมถือว่าทำได้โอเคอยู่นะครับ ก็มาดูทางมายอร์กาบ้างครับ ทางมายอร์กาห้าเกมหลังสุดนี่ชนะสองแพ้สามนะครับ ผม ผมคิดว่าทีมระดับมายอร์กาชนะได้สองเกมนี่ใช้ได้นะครับ เพราะว่าอันดับ อยู่ในโซนตกชั้นแล้วครับ แล้วก็ ยังมีชนะได้นี่ก็ ทำได้ดีอยู่นะครับ แต่ว่าเป็นแค่เกมชนะ นอกบ้านนะครับ เอ้ยชนะในบ้านนะครับ นอกบ้านนี่ไม่ชนะใครเลย แล้วก็แพ้มาแพ้ยับด้วยนะครับ สามเม็ด สองเม็ด สองเม็ดนะครับ ก็ไม่ค่อยดูไม่ค่อยดีนะครับ ทางมายอร์กาสำหรับนอกบ้าน ก็มาดูฟอร์มไอ้สถิติที่เคยเจอกันเลยครับ สถิติที่เคยเจอกันนับได้แค่นัดเดียวนะครับ เพราะว่านี่แข่งกัน ถ้าไม่นับนัดที่แล้วก็แข่งกันปี สองพันสิบสาม แล้วครับ แล้วมัน นักเตะก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ก็มันดูไม่ได้นะครับว่า นัด นัดล่าสุดที่เคยเจอกันก็ฤดูกาลนี้นะครับ ทางเซบีย่าบุกไปทุบมาได้สองเม็ดนะครับ ใช้ได้นะครับ แล้วนัดนี้แข่งกันนอกบ้านนะครับ เอ่อ นอกบ้านเซบีย่า เอ้ย นอกบ้านมายอร์กานี่ ดูไม่ค่อยดีเลยนะครับ หลังโควิดนี่ แพ้รัวๆเลยนะครับ นอกบ้านทางมายอร์กาดูไม่ค่อยดีนะครับ ส่วนเซบีย่า นอกบ้านนี่ ชนะสองหลังโควิดนะครับ ชนะสองเสมอสองก็ แต่ว่าเสมอบาซ่าครับ โอเคครับ เสมอบายาโดลิดก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็ โอเคครับ ทางเซบีย่าก็ไม่ได้ดีมากเท่าไหร่ แต่ก็ใช้ได้อยู่นะครับ เอ่อ ต่อหนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งเหรอ ก็มาดูนี่ก่อนนะครับ นัดก็มาดู ตารางคะแนนนี่หน่อยครับ เออทางเซบีย่า ไม่ไม่ใช่แค่เซบีย่าทีมเดียวนะครับ เอตมาดริดด้วยนะครับ นัด เออ มันแข่งทั้งหมด สามสิบแปด เกมนะครับ อีกสามเกม อีกสามเกมนี้ เอตมาดริดกับเซบีย่าต้องถ้าไม่เสมอทั้งสามนัดก็คือต้องมีหนึ่งชนะหนึ่งนัดที่ชนะนะครับ ถึงจะยังอยู่ในพื้นที่แชมเปี้ยนลีกนะครับ ไม่งั้นถ้าบี ถ้าสมมุติบียาริวชนะสามนัดติดมีสิทธิ์แซงขึ้นมาอยู่แชมเปี้ยนลีกนะครับ อันนี้ดูก่อนนะครับ แล้วทางมายอร์ก้า สามนัดนี้สามนัดนี้ก็ต้อง ชนะสักหน่อยนะครับ ถึงจะหลุดจากโซนตกชั้นนะครับ แต่ว่าทางเซบีย่านอกบ้านดูนะครับ นอกบ้าน สิบเจ็ด นัดแพ้ไป สิบสี่ เพราะว่าไม่ต้องดูอะไรมากเลยครับ มายอร์ก้าน่าจะแพ้แน่นอนครับ ทางเซบีย่าต้องยิงนะครับ แล้วก็ถ้าเซบีย่าอยากนำเอตมาดริดจริงๆ ก็คือต้องยิงให้เยอะหน่อยนะครับ ก็ผมว่านัดนี้ดูจากอะไรหลายอย่างแล้วก็ดูจากฟอร์มดูจากตารางคะแนนแล้วเซบีย่าน่าจะมียิงแน่นอนครับ ต่อมาราคานี้ ยิงยับไม่ยับผมไม่รู้ครับ แต่ผมว่าสองเม็ดน่าจะมีแน่ ก็ ฟันธงครับเซบีย่าหนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งครับ ถ้าเว็บไหนของที่ท่านเล่นก็มีราคาที่น้อยกว่านี้ก็หนึ่งเม็ดก็ได้ครับ ถ้า เว็บเปิดมาให้นะครับ หรือว่าใครคิดไม่เหมือนผมก็สวนไปได้เลยครับ ผมเป็นให้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆเฉยๆนะครับ ผมก็ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์ ไปด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to the lean.